สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการทำแผนที่ Basemap เพื่อสำรวจแนวเส้นทางวางแนวเส้นทางนะครับสำหรับแผนที่ที่เราจะสอนทำวันนี้เป็นแผนที่ที่สามารถมีค่าพิกัดบน AutoCAD นะครับ ความถูกต้องของจุดอยู่ที่ ห้าสิบ เมตรนะครับตัวอย่างเช่นจิ้มจุดลงไปเนี่ยใน AutoCAD ค่าพิกัดจะไม่สามารถใช้งานเป็นจุดอ้างอิงได้แต่บอกแนวคร่าวๆได้ เพราะว่าจุดที่จิ้มลงไปมันจะอาจจะ error ได้ ห้าสิบ เมตร นี่คือพื้นที่ที่เราต้องการทำเป็น Basemap นะครับไปลงใน แคด ที่การแรกก็ต้องมีโปรแกรมในการดาวน์โหลด ชื่อว่าโปรแกรม Universal Universal Map Downloader Universal Map Downloader นะครับ สามารถหาดาวน์โหลดได้ใน Google พิมพ์ชื่อลงไป ผมใช้รายละเอียดการซูมที่ สิบเจ็ด นะครับ เพื่อให้มีแผนที่ที่ชัดเจนมากขึ้น ถ้า สิบสาม เวลาซูมอินมันอาจจะมองไม่เห็นถนน ลองทำดูแล้ว สิบเจ็ด เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมสำหรับงานคลองเล็กๆ นาคายนะครับ พื้นที่ที่ต้องการทำวันนี้ นาคาย Map Type เป็น Google Satellite ซูมที่ สิบเจ็ด Top Latitude Left Latitude นี่ Left กับ Top ก็คืออยู่แถวๆนี้ เพราะนั้นเราต้องเปิด Google Map นี่ Google Map ตึ้งตึ้งตึ้งอ่าลองเทียบซิเขาจะเอาถึงไหน เทียบแผนที่ก็โค้งน้ำตรงนี้ก็คือตรงนี้อ่าตรงนี้สูงขึ้นมาหน่อย อยู่แถวๆนี้ คลิกขวาที่นี่มีอะไร นี่ครับ ได้ค่าพิกัดแล้ว Notepad เราก็จะเปิด Notepad ขึ้นมา อันนี้ก็คือจะได้ left กับ top นะครับ left กับ top ทีนี้เรามาหาตัว right กับ bottom right คือขวา bottom ก็คือล่าง อยู่แถวๆนี้ นี่ เพราะนั้นก็คือถนนเส้นนี้ลากลงมาเรื่อยๆ ชืด ชืด โค้งนี้อยู่ตรงนี้ แล้วก็ลงมานิดหน่อยก็คือตรงนี้ ที่นี่มีอะไร นี่พิกัดอยู่ตรงนี้ Control C ลงมา อันนี้คือ bottom อันนี้คือ right เลือกที่เก็บเป็น C download กด start มันก็จะบอกว่าต้องดาวน์โหลดทั้งหมด เจ็ดร้อย รูป ตอนนี้ดาวน์โหลดมาทั้งหมดแล้ว ร้อยกว่ารูป เราก็รอแป๊บนึงครับ เจ็ดร้อย รูปโหลดแป๊บเดียวใช้เน็ต high speed ห้าร้อย รูปแล้วใช้เวลาไม่นาน อ่าเรียบร้อย นี่ Task Finish ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด รูปอยู่ใน C ดาวน์โหลด This พี ซี ได้ C ดาวน์โหลด นี่ครับ นาคาย ไม่ต้องไม่ต้องสนใจนะครับ ต่อไปเราเข้ามาที่โปรแกรม Universal Transfer Universal Map Downloader อีกครั้ง ดาวน์โหลดอีกครั้ง เมื่อกี้เราโหลดรูปไปแล้ว เราเข้ามาที่ Tool Map Combine นะครับ เมื่อกี้โหลดรูปอย่างเดียว แล้วก็เอารูปมา Combine มารวมกัน ต้องการ ทิฟ ไหม ต้องการ JPEG ไหม ถ้า ทิฟ ไฟล์มันจะใหญ่หน่อย ผมใช้เฉพาะ JPEG ก็พอแล้ว เลือก Task ที่ต้องการทำเมื่อกี้เราเก็บไว้ใน C ดาวน์โหลด อ่า นาคายนะครับ เมื่อกี้ผมตั้งชื่อว่านาคาย กด Combine อ่า มันก็จะขึ้น สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ รอไม่นานครับ Combine Combine Finishing เสร็จแล้วก็ปิดได้ อันนี้ก็ปิดได้ นี่ นาคาย Combine ก็มาดูที่ ไดซี ดาวน์โหลด จากตอนแรกนาคายก็คือรูปย่อยๆ ตอนนี้นาคาย Combine ก็คือจะเป็นรูปใหญ่ๆ รูปเดียวนี่ครับ ไฟล์ JPEG ขนาด สิบเอ็ด เมกะไบต์ ที่เหลือเป็นไฟล์ยิบย่อยเวลาเปิดในโปรแกรมอื่นเพื่อให้มีค่าพิกัดนะครับ นี่นี่คือรูปที่เราดาวน์โหลดมาได้ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นดาวทวง ดาวเทียมคนละช่วงเวลา อันหนึ่งมืด อันหนึ่งสว่าง ไม่ต้องตกใจยังใช้งานได้อยู่ นะครับ ถ้าซูมเข้ามาก็จะประมาณนี้ ดาวเทียม Google ตัวนี้น่าจะความละเอียด ห้าสิบ เซน แปลว่าวัตถุที่ ใหญ่กว่า ห้าสิบ เซนมองเห็นหมด แต่ดาวน์โหลด เราดาวน์โหลดที่ซูม สิบเจ็ด มันก็เลยได้แค่นี้ อยากละเอียดกว่านี้ก็ซูมเยอะกว่านี้ หรือไม่ก็สั่งโดรนมาบินนะครับ แต่แค่นี้เพียงพอแล้วสำหรับการกำหนดเส้นทาง อตอนนี้ยังใช้ไม่ได้ ต้องแปลงโปรแกรมนี้ โปรแกรม Universal Download Mercator ที่ใช้ Combine มา มันจะเป็นค่าพิกัดแบบ lat long มันยังไม่ใช่ค่าพิกัดแบบ เอ็น อี เราต้องใช้โปรแกรมอื่นในการแปลงของมัน ก็คือโปรแกรม Global Mapper Global Mapper ยังไม่มี เดี๋ยวเราจะมาต่อใน part สองก็แล้วกันนะครับ part แรกขอจบที่การดาวน์โหลดโดยใช้โปรแกรม Universal Downloader part ที่สองจะเป็นการใช้โปรแกรม Global Mapper ในการแปลงจาก Latitude Longitude เป็น เอ็น อี